ทำไมฮะแตงหวานเนี่ยหลายคน
แตงหวานหรือบางคนเรียกสต็อกปะแอม นะแตงหวานเนี่ย คนละแวกเขาจะคิดว่ากษัตริย์เขมรยุคหลังเนี่ย จะคิดว่าตัวเองเนี่ยสืบเชื้อวงมาจาก
ชื่อว่า
นายแตงหวานหรือสต็อกปะแอม
อ่า
ยิ่งสต็อกปะแอมเนี่ย ก็คือ เขาบอกว่าใน พระเจ้าปักศรีจำกงเริ่มจากพระเจ้าจักรีจำกงมันจะนานหน่อยนะอาจารย์นะพระเจ้าจักรีจำกงเนี่ย
ครับ
นะครับ มีลูกหลานของท่าน
นี่พระเจ้าแตงหวาน
มีลูกหลานของท่านพอมีลูกหลานของท่านเสร็จปุ๊บเนี่ยกษัตริย์เขมรสมัย องค์นั้นน่ะ เป็นคนที่ชอบลักขโมยของชาวบ้านอันนี้สายโรคจิตก็ได้ชอบลักขโมยของชาวบ้านแล้วนะ
อ่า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 
บางทีมันมีคนที่โรคจิต
ครับ
ชอบลักขโมยขณะนั้นอาจจะรักชอบอาจจะไม่ได้ชอบลักขโมยของชาวบ้าน
อ่า
แล้วใกล้นครธมเนี่ยมันก็มีผัวเมียคู่หนึ่งมีลูกสาวคนหนึ่งผัวเมียคู่นี้ชอบออกป่า แล้วก็จะไปเจอฤาษีองค์หนึ่งที่บำเพ็ญพรตอยู่น่ะฤาษีเนี่ยชอบเยี่ยวรถสระน้ำอยู่เยี่ยวใส่น้ำเนี่ยเยี่ยวสระน้ำเนี่ยหรือ
อุ้ยตายแล้ว เออ
เขาเรียกว่าสะพงพระเนี่ยอะไรเนี่ยนะก็เยี่ยวสระน้ำเยี่ยวประจำทุกวัน คราวนี้วันหนึ่งสองสามีภรรยาเนี่ยชื่อเป็นชาวกวยเนี่ย
ครับ
เกิดพาลูกสาวไปด้วย
กอไก่ใช่ไหมกลวย
กวย
กลวยนะ
กอไก่กวยกอไก่ไม่ใช่คอควาย
โอเคโอเคโอเค โอเคฮะ
นะครับเกิดก็พาลูกสาวเนี่ยไปด้วยพอพาลูกสาวไปด้วยเนี่ย
ครับ
ลูกสาวก็บ่นหิวน้ำอยากกินน้ำขึ้นมาพออยากกินน้ำขึ้นมาปุ๊บพ่อก็ไปเอาบอกเลยไปกินน้ำในสระแล้วกัน
อืม
ก็ไปกินน้ำในสระ
เออ
กินน้ำสระกลับบ้านมาไม่กี่เดือนลูกสาวตั้งท้อง
อุ้ยตาย
พอตั้งท้องมาเสร็จปุ๊บ ดูดีใหญ่มันแต่งดิคนหาเลยกินน้ำมาตั้งท้องเพราะน้ำกินน้ำเยี่ยวจะตั้งท้องได้ยังไงปะโถ
เออ เออ
พอตั้งท้องขึ้นมาพ่อแม่ก็ถามว่าเฮ้ย เองเนี่ย ไปท้องกับใครหรือไปชอบกับใครหรือเปล่า
เออ
ใช่ไหม
ลูกสาวตอบว่า
รู้สึกบอกว่าไม่เคยเลยไม่ เคยชอบกับใคร
ครับ
แต่รู้สึกว่าตอนกินน้ำนั่นน่ะมันมีกลิ่นเยี่ยว
อุ้ยตายแล้ว
<laughs> กลิ่นเยี่ยวทำให้ท้อง
เออ
ก็คิดว่าพ่อแม่คิดว่าเนี่ยต้องเป็น ท้องกับฤาษีตนนั้นแน่นอน
เออ
แล้วก็ถนอมเลี้ยงมาจนครบ10 เดือนหรือทศมาสก็ออก
ท้องโต
ท้องโตออกมาเป็นเด็กผู้ชาย
ครับ
ลักษณะดีคราวนี้เด็กผู้ชายเนี่ยพออายุ7 ขวบปุ๊บมันก็ไปเล่นกับเพื่อนมันเนี่ยเพื่อนมันก็ล้อว่ามึงเป็นลูกไม่มีพ่อ
อ่า
พอเป็นลูกไม่มีพ่อเสร็จ ไอเด็กผู้ชายก็มาถามตาถามยาย
พ่อหนูอยู่ไหน
ประมาณนั้นเลยพ่อมึงไงตาจ๋าเนี่ยนะประมาณนั้น
ตาจ๋า ตาจ๋ายายจ๋า
เอ๊ะเป็นสต็อกไปแอมปะเนี่ย <laughs> เสียงเหมือน
ตาจ๋ายายจ๋านี่พยายามเรียนเสียงของชัยยานะ
จะย้ายใจ
ชัยยาพี่ตาจ๋ายายจ๋าพ่อหนูอยู่ไหนจ๊ะ
นั่นแหละประมาณนั้น
อืม อืมอืม
เลย
ฮะ
ก็เลยบอกว่าเนี่ยพ่อมึงเป็นฤาษีอยู่ในป่า
เออ
ไอเด็กคนนี้ก็ไปพอไปหาปุ๊บก็ฤาษีเจอก่อนที่แรกก็ถามว่าเองมาเดินป่าเนี่ยมาทำไมก็บอกมาตามหาพ่อพ่อเนี่ย แม่บอกว่าพ่อเนี่ยเยี่ยวชอบเป็นฤาษีเยี่ยวอยู่เยี่ยวลงในสระน้ำแล้วแม่กินแล้วแม่ท้องฤาษีก็รู้ว่า
แม่เองก็ไปกินเยี่ยวของฤาษีมา
แล้วฤาษีก็ นี่ลูกกูแน่เลยเพราะกูเยี่ยวสระนี้อยู่สอนสวิทยาการต่างๆแล้วก็7
เออ
ปีแล้วก็ฤาษีเนี่ยก็เสกเหล็กธรรมดาก้อนหนึ่งให้เป็นเหล็กวิเศษ
เสกเหล็ก
เหล็กนี่แหละ
นี่เดี๋ยวก่อนนะนี่คือนิทานของเขมรเหรอ
นิทานเขมรนิทานเขมรอันนี้เขียนไว้ประชุม
ผู้ตาย
เราก็เอามาตีพิมพ์นะประชุมสาวดานภาคที่ 70 อย่างนั้นเลยขนาดนี้เลย
อย่างนั้นเลยฮะ ผู้หญิงกินเยี่ยวฤาษีไปปุ๊บท้อง
แล้วท้อง เนี่ยไม่ธรรมดา
เสร็จปุ๊บฤาษีเสกเหล็กอีกโอ้ตายแล้ว
เสกเหล็ก คราวนี้
เออ
พอครบอยู่7 ปีก็ออกมา
ครับ
ออกมาปลูกไร่แล้วคราวนี้ ก็วางเหล็กไว้เขาบอกว่าอีกาเนี่ยมันมาจับที่เหล็กแล้วมันขี้เป็นเม็ดแตงโมไว้
อ๋อ
เม็ดแตงโมไว้ 3-4 เม็ด
ครับ
คราวนี้นายแตงหวานก็เลย เอาแตงเอาเม็ดเนี่ย
แตงหวานคือเด็กคนนั้นเหรอ
เด็กคนนั้นน่ะโตเป็นหนุ่มแล้ว
อ๋อแตงหวานคือเด็กคนนั้นเป็นลูกของฤาษี
อสุนติสีมันก็
ตาจ๋ายายจ๋าเนี่ยนะ
นั่นน่ะ
อ๋อ
มันก็เอาเนี่ยเอาแตงโมไปปลูกแตงโมนี่มันรสดีมากรสโอชา
ครับ
สันนิษฐานว่าคงเป็นแตงโมนะคงไม่ใช่แตงไทยหรือแตงอะไร
ครับ
นะหรือไม่อาจจะเป็นแตงเขมรก็ได้เนาะ
เออเออ
พอมันกิน เขารู้ว่าเริ่มเลือนว่าไอ้แตงโมเนี่ย มันรสชาติดีใช่ไหมแล้วคราวนี้มันก็มีวัวเนี่ยมีวัวเกี่ยวกับวัวเลยใช่ไหม
อุ้ยตายมาแล้ว ได้นี่ไม่ใช่พระโคนะ
มี วัวเนี่ยมาขโมยแตงกิน ไอ้นี่ก็ไล่กันไปก็เอาเหล็กนี้ เฟี้ยงวัวเลย
ปึ๊บ
ทะลุท้องวัวรูวัวตายเลย
เด็กวิเศษที่ฤาษีเสกไว้
ฤาษีเสกให้น่ะวัวตายเลย
อ่า
พอวัวตายเสร็จไอ้เจ้าของวัวก็ไปแจ้งพระมหากษัตริย์เขมรมา แต่พระมหาเขมรก็มาชำระความ เสร็จก็บอกว่ามึงไปเขวี้ยงวัวทำไมเขาบอกว่าวัวเนี่ยมากินแตงไล่ไม่ไปเราถามว่าทำไมอ่ะเขาบอกแตงอย่างเขาหวานรสชาติอร่อยพระมหากษัตริย์ไหนกูลองชิมหน่อยสิ
อืม อ่า ปึ๊บกษัตริย์
ก็ชิมแตง
ชิมแตงอุ้ย
บางคนก็ว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยแอบมาขโมยแตงเอาไปชิมพอชิมแตงแล้วรสติดรสใจรสชาติรสชาติหวานเว้ย
เออ
รสชาติดี
เออ
พอรสชาติดีเสร็จเฮ้ยมึงไม่มีความผิด <laughs> นี่ไม่
อืม
มึงเป็นคนปลูกแตงให้กูเลย
เออ
แต่กูเนี่ยขอมึงจะต้องให้แตงกูกินคนเดียว
อ๋อ
ห้ามให้คนอื่นกิน
แตงนี่เป็นของข้า
แล้ว
เจ้าจงอุ้มแตงมาให้ข้าตลอดเวลา
ก็ไอ้ที่ลูกเอารูปขึ้นที่
อืม อืมอืม
มีหอกอ่ะเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวจะอธิบายไอ้หอกนี่มายังไง
อืม อืม
กษัตริย์เนี่ยมันก็เอาเหล็กก้อนนั้นอ่ะ
ครับ
ตีเป็นหอกอาญาสิทธิ์
อุ้ยตายอีกแล้ว
ตีเป็นหอกอาญาสิทธิ์ให้นายแตงหวานไว้บอกว่าเฮ้ย ใครมานะมึงพุ่งเรียหอกเลยถ้ามารักแตง
เออ
ตายแล้วมึงไม่มีโทษ นายแตงหวานก็เฝ้าไล่แตงส่งแตงให้พระกษัตริย์วันหนึ่งพระมหากษัตริย์เกิด อยากกินขึ้นมาอีก
อยากกินแตงอีกแล้ว
วันนี้ มากับ เสนาคนหนึ่ง
ครับ
มาดุ่มๆมองๆมันมืดแล้วนี่ใช่ไหมก็ ด้วยนิสัยชอบลักขโมยไปลักแตงไอ้แตงหวานมันก็ตื่นขึ้นมาพอดีเลย มันก็เฟี้ยงหอกโดนพระมหากษัตริย์ตาย
อุ้ยตายอันนี้คือเป็นนิทานเขาเหรอ
เป็นนิทานพอพระมหากษัตริย์ตายเสร็จปุ๊บไอ้เสนานี่กลับไปเลยแล้วไม่บอกว่ากษัตริย์จะตายแล้ว
เออ
ใช่ไหม ทำให้พอตอนเช้ากษัตริย์ก็หากษัตริย์ไม่เจอก็เดือดร้อนแล้วก็ ไปค้นทั่วเมืองเลยคนในเมืองก็ไปเจอเนี่ยไปเจอศพกษัตริย์เนี่ย ที่ไร่แตงแต่ว่าโดนหอก เขาพอโดนหอกปุ๊บแต่ว่าพระมหากษัตริย์บอกว่าใครโดนหอก ที่นายแตงหวานถืออยู่เนี่ย จะไม่โดน
ไม่มีความผิด
โทษไม่มีความผิด
ไม่มีความผิด
ไม่มีความผิด สุดท้ายก็เสี่ยงราชรถหากษัตริย์ใหม่เพราะกษัตริย์มีลูกผู้หญิง
อ่า
ไอ้ราชรถนั้นก็ มึงไม่รู้จักเดินไปไหนมึงก็เดินไปหาไอ้แตงหวานนี่แหละ
อ่า
ไปหาแตงหวานสุดท้ายก็ชาวเมืองก็เลยยกให้เสนาบดีก็ยกให้แตงหวานเนี่ยเป็นกษัตริย์
อ๋อเหรอ
นี่ประวัติของนายแตงหวาน
นี่ประวัติของเขาเหรอ
ประวัติของนายแตงหวานเป็นอย่างนี้เลยนี่ไปอ่านดูได้เลยประชุมภาคพงศาวดารภาค70
นี่จริง ละจริงเหรออาจารย์
ฮะพงศาวดารเขาพูดอย่างนั้นแหละครับ
เป็นพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่พงศาวดารพูดอย่างนั้น
เดี๋ยวก่อนนะอาจารย์กำลังจะบอกว่าแตงหวานเนี่ยที่เป็นลูกจากเยี่ยวของฤาษีเนี่ยนะ
เนี่ยใช่
เหรอ
เพราะฉะนั้นกษัตริย์เขมรยุคหลังๆมาเนี่ยเกิดจากเยี่ยวฤาษีทั้งนั้นอ่ะ
ตายแล้ว
อ้าวก็มันเขียนไว้อย่างนั้นถูกปะล่ะ
นี่คือของในประเทศเขาเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ประเทศเราเนี่ยเขียนไว้อย่างนี้เลย
แล้วประเทศเขาล่ะ
ประเทศเขาก็น่าจะเขียนไว้อย่างนี้มีเรื่องเล่าอย่างนี้เหมือนกัน
เป็นเรื่องเล่าของกัมพูชาครับ
เป็นเรื่องเล่าของกัมพูชา
เรื่องเล่าใช่
อ๋อแล้ว
เกิดจากเยี่ยว
หลังจากนั้น <laughs> แล้วหลังจากนั้นแตงหวานยังไงฮะพอเขาโตขึ้นมาแล้วก็ยังไงเป็นกษัตริย์แล้วก็ยัง
แตงหวานก็เขาก็ ครองลงครองราชไงครองราชมาแล้วมีกษัตริย์ครองราชหลายองค์จนลูกหลานเขาอะจนลูกหลานเขาเนี่ย
อ่า
จนลูกหลานเขาเนี่ยก็มาสร้าง พระองค์จันทร์มาสร้างเมืองละแวกนี่ไง
อ๋อ